แม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าปีนี้แบบว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะ ที่ใหญ่กว่าเดิมถึง 3 เท่า ใหญ่มากเธอ เราอยู่ตรงนี้แล้วดูมองไปดิ โอ้โห สุดลูกหูลูกตา 29 มีนานี้ อย่าลืมมาเจอกันนะคะ กับหงส์ทอง present เอแคร์เฟสติวัลค่ะ วันนี้นะ เป็นวันที่วุ่นวายที่สุดแล้วก็เพราะมันต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ย วันนี้นะคะก็ happy นะ เพราะว่าตื่นเต้นเราต้องไปดูสถานที่ค่ะทุกคนดังนั้นต้องเตรียมผิวกันนิดนึงเซรั่มหมดแล้วด้วยเธอหยดสุดท้ายละ ต่อไปกันแดดนะคะ SPF 50บวก PA 4บวกค่ะ กันแดดที่มีค่าแลบนะคะจากไต้หวันนะคะ มีคุณภาพนะเธอ เนื้อจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ แล้วว่าปาดลงผิวปุ๊บ นี่โอ้โห เป็นกันแดดไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน elitecare ค่ะ คือตอนนี้ไม่มีปัญหาการจัดงานคือเราย้ายที่จัดทุกคน เราย้ายไปจัดที่ข้างๆบราโวนะคะ เตรียมผิวเตรียมอะไร เพราะว่าแดดร้อนแน่ๆก็ต้องทากันแดดจัดๆได้เลย ใครผิวแพ้ง่ายนะคะ ใครแบบว่าเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอย่างเงี้ยฝากกันแดด elitecare ด้วยนะเธอ มันเป็นกันแดดสำหรับผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ ไม่ต้องกลัวตามข่าวเหมือนที่บอกว่ากันแดด elitecare SPF ไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยี encapsule คือมันจะเป็นแคปซูลเคลือบตัวสารกันแดดอีกทีนึงแล้วเนี่ยเครื่องตรวจในไทยมันตรวจไม่ได้ แล้วก็เลยต้องมีผลแลบจากไต้หวันนะคะ ที่โชว์ตามไลฟ์สดแบบเวลาแคร์ขายนะคะ SPF 50บวก PA 4บวกนะคะทุกคนเนี่ยซึมมาเลยเข้าสู่ผิวตอนนั้นก็ ได้มาใหม่ cushion elitecare ค่ะ ปึ้ง นี่ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตลับจริงนะ นี่เธอสะพรึงมาก โอ้ยรีบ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 โอ้โหสะพรึงมากวันนี้จะทาแค่บางๆพอ เพราะว่าขี้เกียจแต่งหน้าเยอะ มันแค่ไปดูสถานที่อะนึกออกปะปึ้ง โหผิวสวยเลย โอ้ยผิวสวยมากจะบ้า สวยมาก เธอ รอ cushion elitecare กันนะคะทุกคน ต่อไป ช่วงนี้เครื่องสำอางมีเยอะมากที่แบบว่าซุ่มๆทำอยู่ ลิปสติก โอ้โห มีหลายสีมาก เอาไงพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงใช้เลยดีวันนี้อุ๊ยทาแก้มดีกว่า อันนี้เป็นแก้มสีม่วง ชอบมาก ช่วงนี้ติดสีม่วงมาก ว้ายอ๋ออย่าไปป้าอย่าไปป้าอ๋อพอดี อ๋อสวยมาก โอ้ย สวยมากหน้าตื่นเลยอะอยากขายเรามากเลยอะแก้มเกิม ปึ้ง แค่นี้เลย เดี๋ยวเขียนคิ้วกรุบกริบพอ แป้งไม่ลงนะคะวันนี้ โอ้ my god สวยมาก วันนี้เขียนคิ้วเหี้ยมาก รีบรีบรีบโอ้โห ผิวสวยมากเธอ วันนี้ไม่ลงแป้งลงอะไรเลย ก็ลิปอีก อันนี้ลองจุ่มมามั่วๆเลย วาย อ๋อสวยมากโธ่สวยมากเราซื้อ elitecare กันเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้งานผิวคือต้องให้เลยค่ะ กันแดดกับเซรั่มใช้คู่กันผิวสวยมากเลยค่ะ ฝาก elitecare ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไปดูสถานที่กันค่ะ ตอนนี้นะคะเอแคลร์ก็อยู่บริเวณเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ ซึ่งซ้ายมือเมื่อสักครู่เนี้ย บริเวณตรงด้านล่างของทางด่วนเนี่ย มันก็เป็นที่ CDC นะคะ The Crystal Design Center เป็นสถานที่ที่ปีที่แล้วเราใช้ในการจัดงานนะคะซึ่งจากทางเลียบด่วนนะคะถ้าเราตรงออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นไลฟ์พาร์คซึ่งทีแรกเนี่ยนะไลฟ์พาร์คเนี่ยหรือว่าเป็นที่ที่เขาใช้จัดงาน S2O ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไปจัดที่นั่นทุกคนแต่ว่าเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาใครๆก็ได้อัปเดตไปแล้วนะว่าเรามีการย้ายที่จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะทุกคนเราย้ายไปจัดกันที่ RCA Central Park นะคะทุกคนก็คือเป็นที่ที่จัดงานสยามสงกรานต์ค่ะหรือถ้านึกภาพไม่ออกมันอยู่ข้างๆกับบราโวหรือว่าโชว์ดีซีนั่นเองค่ะพูดง่ายคือใกล้อยู่ละแวกเส้นพระราม 9เส้นเดียวกันห่างกันแค่3นาทีเองได้มั้งวันนี้แหละจะพาทุกคนไปดูสถานที่แห่งนั้นนะคะก็คือที่ RCA Central Park ค่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ปังมาก สะพรึงมากค่ะทุกคนเรามาถึงสถานที่จัดงานแล้วค่ะนี่นะคะคือ RCA Central Park ค่ะทุกคนใหญ่มากเธอ ดูดิ
สะพรึงมากแม่ นี่
แล้วที่เราเห็นตรงไกลๆนะคะไม่ไกลหรอกข้างๆตรงนี้เลยนะนี่บราโวหรือว่าโชว์ดีซีนั่นเองทุกคนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ใกล้มากเลยค่ะโอ้โหเธอ เพิ่งเห็นว่ามันใหญ่มากเลยอ่ะแม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าปีนี้แบบว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะเราได้สถานที่จัดงานที่ใหญ่กว่าเดิมถึง3เท่านั่นหมายความว่างานปีนี้จะใหญ่กว่าเดิม3เท่าค่ะและข้างหลังตรงนั้นคือรางรถไฟเห็นไหมรถไฟกำลังวิ่งอยู่เลยใหญ่มากเลยอ่ะคุยพูดคำว่าใหญ่ไม่รู้กี่ร้อยจบเธอก็แง่แหละที่นี่นะคะคือที่สถานที่จัดงานสยามสงกรานต์ค่ะที่มันเคยเกิดขึ้นใช่ไหมใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสิ่งหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะ มันคือ รางรถไฟและนี่ก็คือตัวจัดงานคือไม่ได้บอกให้เธอนั่งรถไฟมากรุงเทพนะแต่จะบอกว่าอีรางรถไฟตรงเนี้ยถ้าคนกรุงเทพจะรู้กันว่าเลี้ยวขวาตรงนี้ไปมันก็คือแบบโซนแบบทองหล่อเพชรบุรีตัดใหม่แล้วแต่ที่จะบอกคือวันงานเธอไม่ต้องเข้ามาทางรถไฟนะตรงนี้วันจริงมันจะปิดนะคะประตูเนี้ยมันจะปิดนะมันไม่มีทางรถไฟนะให้เธอเข้าทางบราโวเท่านั้นเลยเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะคะถึงแม้ว่าอีลานตรงเนี้ยมันเข้าได้2ทางคือตรงบราโว1กับตรงรางรถไฟ1แต่ว่าแม่ไม่ต้องมาทางรางรถไฟนะย้ำนะให้ไปเข้าทางบราโวค่ะทุกคนซึ่งเดี๋ยววันงานเนี่ยก็จะมีรถแดงรับส่งด้วยหมายถึงว่าเธอก็ลงแกร็บลงอะไรที่บราโวเสร็จปุ๊บมันจะมีรถ2แถวที่เราจ้างมาเยอะมากพาเธอเข้ามาตรงนี้เลยซึ่งจริงๆมันก็เดินมาได้เลยประมาณแค่1นาทีแต่ว่าก็แอปให้มันดูแบบมี2แถวมีอะไรให้มันดูแบบเป็นงานเฟสใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมี2แถวมาให้นะคะทุกคนมากันตรงนี้ได้ย้ำนะว่าไม่ต้องมาทางรถไฟนะรู้เรื่องอ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้ทีมงานมีไงบ้างคะ
พร้อมแล้วงานเริ่มพรุ่งนี้ได้เลย
เวทีอยู่ไหนอะ
พร้อมแล้วเริ่มเลย
อยากรู้ว่าวันนี้เรามาดูสถานที่เพื่ออะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าวันนี้จริงๆเราครับมาทำสัญญาให้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างดำเนินการไปดีแล้วก็วันนี้มีอินเทอร์เน็ตมาติดตั้งเรียบร้อย
หรอ
ใช
แล้วเขาการันตีกับเราว่าเน็ตไม่ล่มแน่นอน
่ ต้องค่ะไม่ว่าจะเครือข่ายไหนเรามี support ทุกเครือข่าย
ไหนก็ตามมี support ทุกอย่าง
ปังมาก
กราฟเต็ม
สุด
ซึ่ง
แน่นอน
ก่อนหน้าจะมาวันที่เราดูสถานที่วันนี้เนี่ยเราได้มีการประชุมกันที่บ้านเดี๋ยวไปดูที่ประชุมกันค่ะแล้วเนี่ยนะคะก็ถึงวันที่เราจะต้องมาประชุม <laughs> อันนี้คือหน้าทีมงานคุณภาพนะคะอันนั้นนำตัวเดี๋ยวมาจากไหนกันบ้างคะเนี่ย
สวัสดีครับไตเติ้ลครับ
ไตเติ้ลที่อยู่ในทุกโปสเตอร์ที่บอกว่าติดต่อกับไตเติ้ลคือคนนี้นะคะ
ๆถูกต้องค่ะ
นี่แล้วเราอะคะ
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าค่ะสวัสดีค่ะฟองค่ะ
นี่ ซึ่งเนี่ยคือทีมเราใช้ในการ จัดงานในปีนี้จริงๆคือทุกปีเนาะ
ใช่ฮะเราอยู่มาทุกปี
ทุกปีเราจัดกันมานานมากเลยอ่ะจริงๆแล้วเราจัดอะไรกันมาก่อนบ้าง
ใช่ฮะ เราจัดฮิววีดฮะเราจัด
ฮิววีคืออันเก่านู้นเลยนะ
อันเก่าใช
ไม่ใช่ห่วีวีนะฮิววีคืออันเก่าเลย
วันเกิดเอแคลร์ทุกปีเราจัดกันมาตลอดใช่ครับนอกจากนั้นก็มีงานอื่น
ทุกปี
วันเกิดพี่ตูน
ๆพี่ตูนเราก็จัดพี่ตูนที่ช่างช่วยตีมพังเราก็
ใช่
ก็ก็จัด
จัดใช่ฮะ ใช่ครับยังมีงานอีกมากมายจ้างได้ฮะ
ได้เลยได้เลยงานใหญ่ๆมีไหมมีไหม
ฝากด้วยค่ะ
S2O ฮะสงกรานต์นี้ S2O
นี
เดี๋ยวก่อนนะ
่
ต้อง
S2O เนี่ยไม่ใช่การแบบว่าแค่ยกตัวอย่างอีสัตว์คืองานใหญ่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
S2O ครับ S2O
มันไม่ใช่มุกแบบว่าเราก็จะประมาณแบบแค่ S2O อะไรอย่างเงี้ยอีดอกใหญ่สุดค่ะในประเทศ
S2O ฮะ
ก็คือเคยจัดมา
EDC
EDC อ๋อ EDC ที่มาจากเมืองนอกกันเหรอ
EDC
ใช
ธันวาใช่
่
เอาหรอเราก็มีส่วนร่วมตรงนั้นทำอะไร
ครับใช่เป็นทีมจัด
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
เป็น head เลยฮะ head จัด
หรอ
ใช่เป็นโมเตอร์ในการจัด
โปรโมเตอร์
โลดอ่ะทีนี้แหละงาน เอแคลร์ Festival คือเขินที่ต้องเรียกว่า เอแคลร์ Festival มากเลยอ่ะ
เป็นเอแคลร์ Festival ได้แล้วเราใหญ่มากเราสเกลใหญ่มากเรา
ไม่ค่ะ มันคือทุกอย่าง
หรอ
สเกลใหญ่มาก
แต่ปี 2025 เนี่ยเราวางธีมว่าเราอยากจะมีความเป็นอีสาน
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเราพูดเลยเราจะไปใต้ไงเราจะไปเป็น mood ใต้ปีนี้เราเลยขออีสานให้จบของเราไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นไงบ้างคะธีมในปีนี้มีอะไรยังไง
ซึ่ง ธีมในปีนี้นะฮะอย่างที่บอกไปว่าพี่เอแคร์เปิดมานะฮะเรากลับมาใหญ่กว่าเดิมนะฮะด้วยอีสานหน้าฮ้านของเรานะครับเพราะฉะนั้น decoration ทุกอย่างสถานที่ทุกอย่างเราอย่างแรกก่อนเลยขอบอกก่อนเลยเราเปลี่ยนสถานที่ใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมแล้วกัน
ใหญ่จริง
ว้ายใหญ่มาก
ครับผม ใช่ ซึ่งที่ก็จัดงานมามากมายเหมือนกันซึ่งเราก็จะมาใช้ที่นี่ในปีนี้ครับพี่ฮะ
แสดงว่ามันก็จะใหญ่จากงานปีที่แล้วกี่เท่าวะเนี่ย
3 เท่าฮะ
3 เท่าเนาะ
เพราะปีที่แล้วเราจัดแค่ครึ่งนี้เองฮะนี่เราจัดแค่นี้ปีที่แล้วเราจัดแค่นี้
เดี๋ยวก่อนนะ จริงเหรอ
ใหญ่ไปปะวะ
เราจัดเท่านี้ปีที่แล้วเข้ามากันตอนแรกหนูขออธิบายทีละส่วนครับเข้ามารับบัตรดอเสร็จมีขายหน้างานปีนี้ปีที่แล้วมีคนขอมากมายวันงานมากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราขายหน้างานแสดงว่าพื้นที่ปีนี้แม่งต้องใหญ่ถึงขั้นมั่นใจว่าขายหน้างานไหวอะถูกปะ
สบายมากค่ะ
ไหวค่ะไหว
อ๋อแล้วไม่
ไหว
เนาะ
จำกัดบัตรแล้วหรอ
ไม่จำกัดแล้วปีนี้มาได้เลยเชื่อหนูมาได้
อันนี้ก็ทุกคนก็ต้องรู้กันนะคะว่าเธอมาได้เลยนะเพราะว่าปีนี้พื้นที่รองรับนะคะ
ใช่
ปีที่แล้วหลายๆคนมาที่เราไม่ขายบัตรให้เพราะว่ามันไม่พอจริงๆมัน
ปีนี้พอ
ใช่
เบียดมากแล้วจริง
แน่นอน
ใช่แต่ราคาในไลน์แอดก็จะพิเศษกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหน้างานก็จะอีกราคาหนึ่งแบบอยากได้ซื้อกันก่อนนะฮะ
ๆอ๋อ ได้เลย
เข้าไปซ้ายมือเจอ food zone ปีนี้เรามีทั้งหมด36 37 ล้าน
เจ็ดสาม
37 ล้าน
เลิศ
พี่จูดี้พี่ปิงลี่ทองสมิธ
เออ
พิซซ่าโคตรยำนะคะ
บอลชอนบอก
มาได้เลยบอลชอนเอมิลี่ไก่ฉีก
เอมิลี่ไก่ฉีกบอลชอน
ร้านเจ๊ดังมากมาย
สนุกแน่เลยอ่ะ
มานี่แค่ food zone นะคะ
เออแค่ food zone อาหารก็สนุกแล้ว
แค่ food zone นี่แค่ food zone บอกภาพก่อนฮะแต่ตรงเข้ามาเราจะมี6x6นี่เป็น landmark ถ่ายรูปได้เลยเปิดรูปให้ดู ขวามือไว้เอาเครื่องดื่มจากหงทองมีห้องน้ำปีนี้32 ห้องกับอีก10เข้าไปในงานนะคะตรงเข้ามาเลยเจอเป็นบูธ sponsor zone ก่อนนะครับเข้ามาเจอหงทอง elitecare ซ้ายมือคามาดเนี่ยเรียงกันไปเรื่อยมีหนุ่มน้อยตกน้ำมีกล้องติ้วจากมาดามฟินนะฮะมาดามฟินเอากล้อง360มา
คือแบรนด์ไอ้บูธจากสปอนเซอร์ก็จะเรียงกันเลย
เรียงกันเลยเป็นหมู่บ้านสปอนเซอร์เลย
มิซูมิดูเล็กแบรนด์ไลฟ์ WINKWHITE มีหมด
มีหมดทุกแบรนด์มีหมดเลยครับแล้วเราจะค่อยเข้าไปโซนเปียกของเราโซนสไลเดอร์ซื้อเครื่องดื่ม mini stage ประกวดถ่ายรูปต้องมาถ่ายที่มาดาม
ฟินเท่านั้นคือเราจะมีประกวดถ่ายรูปนะประกวดชุดสวยชุดการแต่งกายงามยอดเยี่ยมนะ
เท่านั้น ใช่ครับ
ซึ่งมาดามฟินเขาจะเป็นสปอนในการแจกรางวัลนี้ก็เธอต้องไปถ่ายที่บูธมาดามฟินนะคะอันนี้คือนัดหมายกันแล้วนะ
ก่อน1 ทุ่มเท่านั้นนะฮะ
ก่อน1 ทุ่มก่อน1 ทุ่มนะคะ
เงินรางวัล10,000 บาท
ว้ายแรงมาก
หนุ่มน้อยตกน้ำได้ข่าวว่ามีนายแบบ 100%
100% 4 คน elitecare จัดมาให้เรียบร้อยเสิร์ฟ
แรงมากเจ้าของแบรนด์บ้าผู้ชาย
4 คนฉ่ำๆเพิ่งเลือกผ่านเลยมาเรียบร้อยแล้ว4 คน
ปังมาก
activity อย่างที่เราบอกมันมีสไลเดอร์ครับมี tower น้ำเรามีรูปจริงให้ดูนะฮะมีอันนี้นะฮะหนุ่มน้อยตกน้ำอันนี้ elitecare นะฮะ elitecare มาแล้วนี่บูธอาหารแซ่บมาหมดเลยนะครับผมอันนี้อาตัก mini stage เราก็มีปีนี้ขึ้นโชว์ตัวกันได้เลยใครอยากเต้นใครอยากอะไรนะฮะ
อันนี้คือเป็นแบบหน้างาน อุ้ยมีหงทองได้หรอจะตั้งหน้างานหรอ
นี่ค่ะนี่เป็นวิดีโอไหมเราไปดูวิดีโอกันนี่ถ้าเราเป็นคนเดินเข้างานมันจะเป็นยังไง
ใหญ่ๆใหญ่
นี่เราเดินเข้ามาเดินเข้ามาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาแวะถ่ายแลกบัตรเรียบร้อยมาถ่ายรูป backdrop ถ่ายรูป backdrop ถ่ายรูป backdrop เข้าไปในงานตรวจอาวุธเรามีตรวจอาวุธนะ
ตรวจอาวุธ
ตรวจบัตร
ตรวจบัตรทุกอย่างตรวจอาวุธ wristband สวมเรียบร้อยเข้ามามาถ่ายรูป landmark หงทองก่อน
เออ
มีหงให้เล่นถ่ายรูปเป็นนี่ก่อน
อุ้ยหงสะพรึงมาก
ใหญ่
อันดับหนึ่ง
ถ่ายรูปเลยนี่ food zone เข้ามา food zone แล้ว37 ล้าน
โอ้เยอะมาก
มึงตลาดนัดดารา
ที่สุดในโลก
เข้าไปเลย37 ล้านนะฮะนี่เป็นตัวอย่างนี้เลยเข้าไป37 ล้าน
โอ้โห
เออนี่อาร์เวเจอาร์เวของเรา
ว้าว
อาร์เวของเราอาร์เวของเราอาร์เวของเรา อันนี้เข้ามาเจอ elitecare กับหงทอง
โอเคเลิศเลิศอันเนี้ย
เข้าไปในงานเจอบูธสปอนเซอร์ต่างๆ ในงานมากมายทุ่มๆแจกกิจกรรมแจกเล่นของกันให้เสร็จสรรพนี่มีบาร์หงทองสไลเดอร์
เออ
อันนี้บาร์หงทอง
บาร์โคเวอร์จัง
บาร์หงทองนี่เวทีของเราค่ะ
เวอร์มาก
เวทีของเราเสียงอีสานของจริง และบอกก่อนว่าไฟทั้งหมดเนี่ยหมุนได้นะ
อุ้ยแรงอ่ะ
มึงน่ารักมาก
เปลี่ยนสีหมุนได้ทุกอย่างนะฮะ
โคตรน่ารักเลย
ทำได้ทุกอย่าง
เธอน่ารักมากเลยอ่ะ
ปีนี้จัดให้พี่แคร์เลย
อุ้ยดีอ่ะ
นี่เลยนะคะสไลเดอร์ทุ่มๆเหมือนปีที่แล้วเล่นได้เหมือนเดิม
ปังมาก
แล้วปีนี้ฟังไว้ปะ
จอเจอใดๆนะ
เรามีหมดเรามีพลุด้วยปีนี้ยังบอกมีพลุ
เรามีพลุด้วย
รอดูเลย
เที่ยงคืนแน่เลยเนี่ยเที่ยงคืนโป๊ะอ่ะ
ใหญ่อ่ะ
ซีน birthday นะฮะมาแน่36 เมตรนะครับพี่เวที
ใหญ่มาก
แล้วก็เวทีชั้นบนสูง3 เมตรเลยเหมือนหมอลำจริงๆต่อไปฮะ
มีอะไรมาอวด
ศิลปินเราขอแล้ว confirm แล้วกว่าจะได้คิวมาแต่ละคนนะฮะ
ยากมาก
ทุกคน
ก็คือมีดีเจเฟม
นะคะ
พี่ท็อปแท็บกันคือชอบเป็นการส่วนตัวเขาร้องเพลงร้านเหล้าพออ่ะบิวจิตที่ต้องมาแล้วเพราะเป็นคนคุมธีมอีสานของธีมในปีนี้เนาะลำไยไหทองคำนี่ไงก็ต้องมาดาวรุ่งพุ่งแรงเพราะเราจองมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่
แล้วก็แม่ฮายเนี่ยคืออยากให้มันเป็นซีนปิดที่คือแม่ฮาย cover
ใช่
แล้วรอบเนี้ยแม่ฮายบอกว่าจะมาแบบเต็มวงกว่าทุกวงที่เขาเคยไป
ใช่เป็นตารางโชว์เลยคร่าวๆของเราค่ะ
แสดงว่างานก็เริ่มเท่าไหร่เนี่ย
เปิดประตูเปิด5 โมง
5 โมงคือคนต้องมาหรือมา4 โมง
มา4 โมงมารับบัตรก่อนมาทำทุกอย่างก่อน
แต่ประตูเราจะเปิด
5 โมงใช่ครับ
เมื่อกี้ไปแวะประชุมกันมาเธอสรุปอย่างนี้นะ อันดับแรกนะคะ งานเราจัดที่
RCA Central Park
Central Park มันจะอยู่ด้านหลังของ Bravo ถ้าใครเคยไปแถวๆนั้นนะ มันจะเป็นลานกว้างๆเลยเธอ ซึ่งเป็นลานใหญ่มาก แนะนำว่าให้เข้าทาง Bravo เผื่อใครเรียก Grab เรียกอะไรมาเนาะเข้าทาง Bravo ดีกว่า เพราะว่าปีนี้จะเป็นปีที่เรามีรถสองแถว
ถูกต้อง
พาจาก Bravo เข้ามาได้เลย
ถูกต้อง
เธอก็ลงรถแถว Bravo ไว้ง่ายแหละ
ใช่
แล้วก็มาได้เลย
ใหญ่ๆเลยแบบว่ามาขึ้นรถที่แคร์ตรงนี้
มาตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เรียก Grab ได้เลยกันมากันได้เลย
ครับผม
ทีนี้เสร็จปุ๊บการจะมาเนี่ยแนะนำว่าประมาณ4 โมงต้องมาละ
ใช่มารับบัตร
มารับบัตรเผื่อบางทีแบบมันมีการริบเกิดขึ้น
ใช่
อีนั่นซื้อบัตรหน้างานเพิ่มไหมเอามีบัตรหน้างานเพิ่มนะ
ใช่
อีนั่นแบบว่าบางทีแบบว่าจองในไลน์ไว้5ใบแต่เพื่อนมา7อย่างเงี้ยเผื่อต้องมีการซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้รีบมาประมาณ4 โมงเพราะเดี๋ยว5 โมงประตูจะเปิด
ถูกต้อง
อาหารทั้งหมดที่เธอเห็นเนี่ยมันจะอยู่ในข้างในรั้วไง
ถูกต้อง
มันจะเปิดตอน5 โมงดังนั้น4 โมงเรื่องบัตรต้องจบละเพื่อ5 โมงจะได้เข้าไปกินข้าวกินอะไรกัน เรามีข้าวเยอะไหม
มีข้าวเยอะมากค่ะตอนนี้10,000 กว่าเสิร์ฟขึ้นมา
10,000 กว่าเสิร์ฟคือหมายถึงว่า10,000 กว่าจานอ่ะรวมทุกร้านแล้วอ่ะ10,000 กว่าจาน แล้วคนเราประมาณ 2-3 พันตีสักประมาณนั้น 2,000 ถ้ามึงไม่แดกเอาประกวดอ่ะก็คือน่าจะพอละนะ 2-3 พันคนกับ10,000เสิร์ฟ
ใช่
น่าจะพอถ้าไม่แบบว่าไม่เอาไปปาเล่นกันอ่ะอย่างเงี้ยน่าจะพอนะคะ กินอาหารเสร็จปุ๊บแน่นอน signature ของวันเกิดเอแคลร์ต้องมีบูธสปอนซึ่งบูธสปอนเขาจะมีแจกของมีอะไรแล้วแต่แบรนด์เขานั่นแหละเขาจะมีแจกของมีอะไรต่อเยอะอ่ะเหมือนปีที่แล้วอ่ะกิจกรรมเนี่ยก็อยากจะเล่นให้จบโดยเฉพาะของบูธของมาดามฟินที่ว่ามีต้องถ่ายรูป
ถูกต้อง
เผื่อบางคนแต่งตัวมาจากต่างจังหวัดแต่งตัวเวอร์อยากได้รางวัล10,000กลับบ้านอย่างเงี้ยต้องรีบไปถ่ายรูปก่อน1 ทุ่มให้เสร็จเลยนะคะเพราะเราจะตัดสินตอนนั้นเลยกรรมการมีทั้งหมด20 คนตัดสินตอนนั้นเลย กรรมการจากลาตินนะคะจะตัดสินก่อน1 ทุ่ม
อย่าลืมกันแล้วอย่าลืมซื้อเครื่องดื่มหงส์ทอง
เครื่องดื่มหงส์ทองเธอจะบอกว่าเมนูที่เตรียมมาจำหน่ายเนี่ยก็คืออร่อยคัดมาแล้ว
ถูกต้อง
ก็ปรุงดีอะไรดีเลิศอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่าลืมพกบัตรประจำตัวประชาชนมานะคะแล้วก็สิ่งที่ห้ามในปีนี้ก็บุหรี่ไม่เอาเข้าค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้า กันนะกัญชา
ห้าม
กัญชาปืนฉีดน้ำไม่ได้
ไม่ได้ปืนฉีดน้ำมาไม่ได้เลยนะคะทุกอย่างครับผม
อ๋อในงานมีตำรวจนะคะมีคุณตำรวจตรวจทุกคนก่อนเข้างานนะคะดังนั้นเนี่ยใครแบบว่าจำหน่ายและเสพแล้วจำหน่ายหรือว่าจำหน่ายและจำหน่ายเนี่ยห้ามเลย
ห้ามเลยห้ามมางานเราห้ามมา
ตระกูลนี้ห้ามเลยเพราะมีตำรวจอยู่ในงานเลยนะคะน้ำท่วมไหม
ท่วมแน่นอนค่ะไม่ใช่ท่วมพื้นแต่น้ำเยอะ
น้ำเยอะนะคะปีนี้น้ำเยอะ เวทีแสงสีเสียง
พร้อมทุกอย่างแค่ซื้อบัตรกันมา
ซื้อบัตรกันมาเยอะๆได้เลยนะคะ To interfans you have to พก <laughs> you have to พก a passport นะคะมาด้วยแฟนอินเตอร์จีนน้องแปลจีนให้พี่หน่อยลูกแฟนอินเตอร์จีนนี่เอามาหัวเรา To the 中国人
จีน
พาสปอร์ตมาด้วยเร็ว
还没忘记你们的 passport
สนุกสนานค่ะอยากให้ทุกคน enjoy กับงานและกันเพราะปีนี้ตั้งใจมากๆเลย
ปล่อยจอยปล่อยจอย
ปล่อยจอยปล่อยใจได้เลย
อย่าลืมซื้อบัตรด้วยเพราะตอนนี้แบบบัตร
สำคัญที่สุดพูดตรงๆตอนนี้เราจัดงานพื้นที่ใหญ่มากนะแล้วอุตส่าห์โยกย้ายไปให้มันพื้นที่มันใหญ่สำหรับทุกคนจะไม่แออัดกันนะดังนั้นซื้อบัตรกันมาเถอะ จะได้แออัดเหมือนเดิม
จะได้อบอุ่น
คืองานที่แล้วมันแออัดปีนี้ก็เลยขยายงานให้มันใหญ่ แต่ใจตอนนี้ก็กลัวมันจะใหญ่มากอยากให้แออัดเหมือนเดิมซื้อบัตรมาแออัดกันหน่อยนะคะอยากให้ทุกคน enjoy หลังจากประชุมกันแล้ว
เห็นภาพรวมงานทั้งหมดแล้ว
เห็นภาพรวมงานทั้งหมดแล้วนะคะก็จะประมาณนี้โหที่ใหญ่มากเลยอ่ะ
บอกแล้วว่าปีนี้จะเต็มจริง
โอ้
คนอยู่ตรงนี้ก็ยังเห็นเวทีเห็นพี่ค่ะ
มันใหญ่มากเลยอ่ะทำไงดีอ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะ
ไม่พอ
จากที่ประชุมคนยังงง
ถ้านึกภาพไม่ออกนะเดี๋ยวตรงนี้เราจะกั้นรั้วทึบทั้งหมดเหมือนที่แบบงานใหญ่ๆเขาทำกันอ่ะข้างหน้าตรงนี้เราจะมีเต็นท์เรียงรายเนี่ยใครรถแดงนะมันจะมาจอดตรงนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็นัดจากบาโวมันจะมาตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
ต้นโพเนี่ยเราจะมีรถแดงมาเลย
อ๋อหลังต้นโพตรงนั้น
ให้เรียบร้อยให้มันเป็นพื้นที่เรียบๆนะฮะ
คือตรงนั้นมันจะมีต้นโพอยู่ใช่ไหม
โน่นตรงโน้นใช่
อ๋อเราก็จะมากัน
ทั้งหมด
ปึ้ง
นั่งรถแดงกันเป็นขบวนมาจอดตรงนี้นะฮะลงเข้ามาปึ้งจะเจอเต็นท์พีฟังก์ชันเต็นท์รับบัตรก่อนเลย เต็นท์รับบัตรกันต่างๆรับตรงนู้นถ่ายรูป backdrop กันตรงนี้นะฮะแล้วก็ค่อยเข้าไปในโซนตรงนู้นเลย
ก็คือรถจะเข้าทางโน้นแล้วมันก็จะวนแสดงว่าเราก็ต้องกั้นถนนใหม่อะสิ
กั้นหมดเลยทั้งหมดเคลียร์พื้นที่กั้นรั้วทั้งหมด
อ๋อหรอ
ใช่
กั้นมาก็จะมาจอดตรงนี้
แล้วคนก็จะลงกันมาตรงนี้เลย
เออ
ลงทะเบียนตรงนี้
นี่ลงทะเบียนตรงนี้
มีเต็นท์มีอะไรกันเสร็จสรรพตรงนี้เลย ลงทะเบียนเข้าแถวเข้านะฮะรับ
รถอะ
มารับ backdrop ตรงนี้มาถ่ายรูปกับ backdrop ตรงนี้
อันนี้สมมติว่านี่คือ backdrop ทุกคน backdrop ปึ้ง
ปึ้งรับ backdrop ถ่ายรูปกันเสร็จสรรพเสร็จสรรพเดินออกมาเพื่อมาตรวจอันนี้แหละที่หนูบอกว่าจะต้องห้ามนำบุหรี่ต่างๆเข้ามา
ห้ามบุหรี่ห้ามหยกยาพอด
ใช่
พัสดุห้ามเลย
กันชิกุก็ไม่ได้
กันชิโกะก็ไม่ได้กันชิโกะพัสดุไม่ได้เลย
เพราะว่าอะไรบูธตำรวจอยู่ตรงนี้
ว้ายแรงมาก
บูธตำรวจอยู่ตรงนี้
เรามีบูธตำรวจเธอ
บูธตำรวจนะคะห้ามนะคะอยู่ตรงนี้
นี่แล้วคนก็จะกรูกันเข้าไปตามช่องจะมีเลนเข้าปึ้ง
มีตรวจภาพแรกที่เจอซ้ายมือคือ 37 ล้านค่ะ
ว้าย
ร้านอาหารอยู่ตรงนี้เลยร้านอาหารอยู่หลังป้อมตำรวจเลย
ใช่อยู่ตรงนี้เข้ามาในงาน
ผ่านตมเข้ามาปุ๊บเจอร้านอาหารก่อนเลย
มาเจอตรงนี้ขวามือไปเป็นห้องน้ำบาร์หงส์ทอง
โอ้โห
และ
เราก็ทวนเกษียณสมุทรไงในสุวรรณภูมิอ่ะต้องมีงานศิลปะตรงนี้
ตรงนี้ และตรงนี้นะคะตรงนี้
ตรงนี้เลย
มาร์คหงส์ทอง
วายแรง
ตรงนี้นี่แหละ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ที่เราจะมีแลนด์มาร์คตรงนี้ถ่ายรูปได้
โอ้โห
ได้และข้างหลังเองก็จะเป็นรูปพี่แคใหญ่ตรง archway ทางเข้า
ว้ายโอ้ก็แอบปังแสดงว่าทางเข้าอยู่ตรงนี้
ใช่
แสดงว่าเป็นงานภายในมากเลยเนี่ย
มาก
ทุกอย่างอยู่ในรั้วปกติปีเก่าทุกอย่างมันมีโซนข้างนอกโซนข้างใน
ใช่
แต่ปีนี้เรานับว่าทุกอย่างคือโซนข้างใน
ในหมดเลย
เป็น festival ของจริง
festival ของจริง
ของจริงระบบเดียวกันเลย เข้ามาแล้วเราจะเข้า archway สวยมาแล้ว
อุ้ยแล้วไงต่อครับ
เข้ามาปึ้งตรงกลางเป็น
เดินมาไกลยังไม่สุด ลานสักทีเลยลานไกล
ยังไม่
เหลือเยอะมากอ่ะ
ตรงนี้เป็น activity หงทองกับ elitecare
โอ้โห
เขามาปาแถบเลย
นี่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เป็นอะไร
คามาด
คามาดนะคะ
แล้วก็ไล่บูธสปอนเซอร์ไป
ไล่ไปเลย WINKWHITE มาดามฟิน
ดูเร็กซ์วิ
ดูเล็กซ์วิทอเดย์นะคะ
อยู่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านสปอนเซอร์แล้วกันนะครับ
เออ
เดินกันไปเรื่อยๆเชื่อไหมว่ายังไม่ถึงเวที
อุ้ยไกลมากเลยอ่ะ
ตรงนี้เป็น VIP แล้วเป็นก้อน friend แล้วกันใช้คำนี้เป็นก้อน
friend ก้อน friend
นะฮะก้อน friend ตรงนี้
เพื่อนๆจะอยู่ตรงนี้ นี่คือทุกที่อ่ะคนจะอิจฉาเพื่อนที่ได้อยู่ใกล้ exclusive ปีนี้กูให้เพื่อนอยู่ไกลเลย พวกเธอที่ซื้อบัตรมาได้อยู่หน้าเวที
ถูกได้อยู่เกาะขอบ
ได้อยู่เกาะขอบเห็นตีนลำไยไหทองคำ
เดา
ใกล้เลย
นะฮะ
บิวจิตรชริยาได้เด้าใส่ปากเก
จะมีซีนนี้หรอ
มี
mini stage ค่ะ
mini stage
โคตรใหญ่อ่ะ
ใหญ่มาก mini stage มันก็จะอยู่ข้าง
เดินแค่นี้เหนื่อยแล้วอ่ะ
กูเหนื่อยแล้วเนี่ยไกลอ่ะ
ยังไม่หมดนะข้างๆ mini stage มี tower น้ำ4 เมตร
tower น้ำค่ะหอคอยฉีดน้ำสูง4
โอ้โห
เมตร
สูงเกือบเทียบเท่าอันนี้เลย
แล้ว
สูงเท่านั่งร้านนะ
แล้ว tower น้ำได้ข่าวว่ามีผู้ชายด้วย
ผู้ชาย
ชายหล่อ
โอ้ถอดเสื้อแล้วเหลือแต่กางเกงในไหมคะหรือว่าไม่
ลองรอติดตามต้องรอซื้อบัตรแต่รับรองว่าดีกรีนักกีฬาทุกคน
คือมันใหญ่กว่าเดิมมากเลยอ่ะ
เป็นปีที่ฉันต้องแบบว่าฉันตั้งเป้าว่าฉันอยากจะ service เพื่อนๆทุกคนที่มางานอ่ะอยากให้ทุกคนเจอฉันอ่ะอีตูดกูต้องเดินข้างล่างตรงนี้ไงอ่ะฝั่ง A เนี่ยกูเดินครึ่งคืนละ ฝั่ง B ครึ่งคืนสรุปกูไม่ได้เที่ยวเหมือนเดิม นี่ไงมันอยู่ใกล้บาร์วอจริงๆนะเธอมัน
มาแค่นี้เอง
แค่นี้เลย
นึกออกป้ามันใกล้มากเลยอ่ะ DSL
DSL
ไม่ในงานสปอนเซอร์เยอะแล้วบางทีคนเขาก็มาล่ารางวัลตามบูธเหมือนปีที่แล้วอ่ะแต่ขี้เกียจขนกลับ มึงเข้า DHL เลย
แต่อะไรรู้ไหม
ทำไม
อย่าส่งกับข้าวกลับละกัน
ขอร้องแหละ
ขอร้องแหละ
โหพี่ต้นนี่ยังเพิ่งเรากำลังจะเข้าสู่แบบท้ายของงานก็คือตรงเวทีละ
มา
คุณผู้ชมสมมติว่านี่คือเวทีนะ เราอยู่ตรงนี้แล้วดูมองไปดิ
โอ้โห
สุดลูกหูลูกตา
สะพรึงค่ะ
อ๋อมันก็จะเข้ามาจากบาโวตรงมาตรงนี้เลย
อันนี้คือถนนบาโวแล้ว เชื่อไหมนี่ตรงนี้เลยหนูจะเคลียร์รั้วตรงนู้นให้เป็นทางเปิดออกตรงนี้เคลียร์ทั้งหมดรถสองแถวจะขับผ่านมา
อุ้ยฉันชอบนะมันได้ mood นะ
มาก
ฉันชอบทางที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันได้ mood
หน้าห้านของจริงเนาะหน้าห้านของจริงหน้าห้านของจริง
นะของจริงที่เขาไปลากกันไปลงบุกเลยคุยอ่ะ ตรงเนี้ยแหละอะไรแบบเนี้ยแหละมันต้องมีอย่างเงี้ยแหละ
นัดหมายกันนะอันนี้คือโซนป่านะ
แต่มีท่านอยู่นะ ยังมีท่าน
ป่าอิสิปตนมฤคทายวันอยู่ตรงนี้เลยโอ้ปังมากเลยอ่ะ ถ้าเกมาแล้วนัดกันว่าโซนป่าคือตรงนี้นะเอาเป็นว่ารู้เรื่องนะ
เอาเป็นว่ามีที่รองรับ
ถ้าใครอยากได้ฉากกั้นพิมพ์มาฉากกั้นข้างล่าง ฉากกั้นทำเป็นล็อกๆไว้ให้
เพราะว่าเรามีดูเล็กไง
ใครได้ของแล้วอยากใช้เลย
แบบว่า
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เราต้องเดินกลับอ่ะแม่คิดดู
ไกลมากเลยอ่ะ
เดินแบบเนี้ยเหงื่อแตกแล้วแต่ว่างานมันเป็นงานเปียกไงมันจะไม่ได้ร้อนเพราะงานมันเป็นตอนเย็นเธอคือจะเล่าอะไรฟังปีหน้าเนี่ยอายุครบ30ก็เลยกล่าวว่าอยากจัดยันเที่ยงวันยันเที่ยงคืนวันนี้ลองเดินได้10 นาทีแล้วไม่เอาแล้วกลางคืนเหมือนเดิม คือปีหน้ากล่าวว่าจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่เป็นแบบว่าเที่ยงวันยันเที่ยงคืนไม่เอาแล้ว5 โมงเย็นยันเที่ยงคืนนี่แหละ work สุดมันลองมาเดินดูให้แล้วคือ เมืองไทยมันร้อนขึ้นทุกปีไงกูเอาแค่นี้แหละ5 โมงยันเที่ยงคืนเหมือนเดิมจบ
แล้วปีนี้คุณเอแคร์จะเดินรอบงานไหมคะ
ก็เมื่อกี้เครียดอยู่ เมื่อกี้แอบเครียดกรุบ
คุณเอแคร์จะเดินรอบ
เพราะว่าอยากจะ service ทุกคนอยากแบบหลายๆคนมาจากต่างจังหวัดเงี้ยอยากมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องทำเป็นการบ้านด้านนี้
เดี๋ยวคุณเอแคร์อยู่ในนี่ไง mini stage
อยู่ตรง
เรามี
ไม่เรามี mini stage 1มา2เนี่ยก็ห่างกันเลยวันหนึ่ง1มา2เนี่ยห่างกันเลยวันหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันในงานแล้วกันทุกคน
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะไม่ได้เป็นหรอกต่องสิฉ่อย เวลาแทงนุกอะผมกดใส่อะเวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกดอะ
ทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรกันมานะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแคร์ต้องขอตัวลา EP 2 เอแคลร์ Festival ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทีมงานเขาจะมาติดอินเทอร์เน็ตเพิ่มละ ดังนั้นแบบในงานไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าปีนี้จะเน็ตไม่ดี เพราะปกติพวกงาน fest มันจะแบบเน็ตไม่ถึงใช่ไหม เราพยายามดูแลเรื่องนี้ด้วยนะเขาจะมีเน็ตมาให้ทุกคนละนะคะ ก็รอดูกันในงานละกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อน ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรโค้งสุดท้ายแล้วนะแม่อีก1สัปดาห์เท่านั้นจะถึงวันงานจริงแล้ว รีบซื้อด่วนเลยนะคะ ที่ QR code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะราคาเบื้องต้นนะ999 บาท ไม่รู้ว่าวันที่ on คลิปนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ยังไงก็สแกนโค้ดเพชรขามแอดมินได้เลยนะคะ บางคนบอกว่ามาจากคอนเสิร์ตอื่น3 ทุ่มทันไหมสนุกไหมเธอกี่โมงก็สนุก เพราะแต่ละช่วงเวลามันมีเซอร์ไพรส์ทุกช่วงเวลาเลย มากี่โมงก็ได้แต่งานเริ่ม 5 โมงจนถึงเที่ยงคืนนะคะ 29 มีนานี้ อย่าลืมมาเจอกันนะคะ กับหงทอง present เอแคลร์ Festival ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะ EP หน้าน่าจะเป็นวันจริงละ น่าจะเป็นวัน final ละ final round รอดูคลิปเต็มในวัน final นะคะทุกคน
นี่คือการกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ กับงานที่ใหญ่ที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปีที่แล้ว สะใจขนาดไหน เปียกขนาดไหน ปังขนาดไหน เราจะทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม กับหงทอง ภูมิใจนำเสนอเอแคลร์เฟสติวัล แล้วธีมในปีนี้เป็นธีมสงกรานต์หน้าฮ้านหมอลำที่ขนทัพกันมานำทีมโดยลำไยไหทองคำมีอาหารให้ทานจัดเต็ม สถานที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิม RCA Central Park สามารถซื้อบัตรได้แล้ว 999 บาท สแกนเลย ร่วมสนับสนุนความสนุกครั้งนี้โดย หงทอง elitecare GrabFood มาดามฟิน คามาด WINKWHITE pananchita ซัมซุง Elite Clinic มิซึมิ ZATOFollow Durex Bear Life Eve With a Day กิสโม Red Brew ใครยังไม่มีบัตร รีบเลย แล้วมาเจอกัน 29 มีนานี้ รับรองแตกแตนแน่นอน